โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมน้ำนะครับผมตอนนี้น้ำก็มีหนวดแล้วนะครับ ต้องโกนแล้วล่ะคือหนวดไม่พอสิวมา ตรงปากกูอีกเจริญผมว่าเป็นสิวเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นตอนเช็ดตัวทุกคนเป็นปะไม่รู้ทุกคนเป็นปะนะออกจากห้องน้ำปุ๊บเช็ดตัวเสร็จปุ๊บเราไม่มีผ้าเช็ดหน้าไงคือเมื่อก่อนผมก็ใช้อยู่นะแยกผืนกับผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ใช้เว้ยผมก็เลยแบบเช็ดตัวเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บ เงี้ย หน้าเปียกอยู่ไงเราก็ชิบหายละทำไงดีวะจะพยายามเอาผ้าเช็ดตัวในจุดที่มันไม่โดนน้ำเว้ยจุดที่มันยังแห้งๆอยู่มาเช็ดปั๊บ ตรงนี้เพราะว่าผู้ชายเริ่มมีหนวดดีกว่าเวลาอาบน้ำเสร็จอะน้ำมันจะติดตามลายหนวดตรงนี้เว้ยแล้วคราวนี้มันจะรู้สึกรำคาญมากแล้วน้ำมันจะไหลลงปากวับวับวับเงี้ยถ้าไม่เช็ดมันจะไหลลงปากไปเลยไงคือผมว่าไอ้ที่สิวที่เป็นสิวเนี่ยเป็นเพราะว่าผ้าเช็ดตัวเว้ยผมคิดว่ามันอาจจะแบบเป็นจุดที่ไม่เคยไปโดนตรงนั้นตรงนี้มาก่อนอะไรเงี้ยตรงนั้นตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่มันตรงไหนนะอาจจะไปโดนตรงนั้นมาแล้วก็เอามาเช็ดปากอีกทีเรียบร้อย สิวขึ้นเม็ดเบ้อเร่อ โอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับผมก็จริงๆวิดีโอนี้นะครับผมตั้งใจที่จะมาทำคอนเทนต์เล่าประสบการณ์ชีวิตซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมาเองล้วนๆนะพยายามจะเรียบเรียงอยู่ว่าจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าบ้างนะครับคลิปแรกผมก็ตั้งใจจะมาเล่าวีรกรรมสมัยเด็กที่ ค่อนข้างจะเป็นวีรกรรมที่จะเรียกว่าฮาก็ฮาจะเรียกว่ากล้าก็กล้าจะเรียกว่าแม่งเก๋าก็เก๋าหรือว่าจะเรียกว่านักเลงรุ่นจิ๋ว มันก็ยังได้อยู่คือประสบการณ์นี้มันต้องย้อนกลับไปช่วงประมาณผมประถมนะครับก็สมัยประถมเนี่ยผมจะอยู่บ้านที่เรียกว่าบ้านนอกมากเป็นหมู่บ้านชนบทนะครับไกลจากตัวเมืองประมาณ10กว่าโลได้มั้งประมาณ10กว่าโลประมาณนี้นะครับแล้วก็พื้นเพตอนสมัยเด็กๆผมเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะมีเพื่อนในหมู่บ้านค่อนข้างที่จะเอากลางๆดีกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อผมเปิดคลินิกอยู่ในหมู่บ้านด้วยคราวนี้เวลาใครมาหาหมอนู่นนี่นั่นก็จะพาลูกมาด้วยหรือแบบเราอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะปกติเด็กบ้านนอกส่วนใหญ่อ่ะจะมีเพื่อนเป็นวงกว้างอยู่แล้วนะครับในหมู่บ้านของตัวเองอ่ะประมาณนั้นแล้วไอ้ประสบการณ์วัยเก๋านักเลงรุ่นจิ๋วเนี่ยมันเริ่มได้ยังไงนะครับมีวันหนึ่งคือเมื่อก่อนอ่ะผมจะเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนมากเราก็จะขี่ไปในซอยนู่นนี่นั่นไปกันแล้ววันนั้นผมไปกับเพื่อน2คนนะครับมีผมคนนึงแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะเป็น2คนแล้วมันจะมีเด็ก ต่างถิ่น เรียกว่าเด็กต่างถิ่นคือตอนนั้นประถมเองนะแม่งน่าจะประมาณสักป.5 มั้งป.5 ป.6 หรืออะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้นะครับวันนั้นเนี่ยผมขี่รถไปเล่นกับเพื่อนในซอยแล้วก็จะมีเด็กต่างถิ่นที่แบบต่างหมู่บ้านอ่ะมันจะขี่รถผ่านซอยนั้นมาด้วยเว้ยแล้วคราวนี้มันจะเป็นอาการที่แบบแม่งเหมือนหมาแบบมองหน้ากันอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาหมาตัวนึงแม่งอยู่ดีๆมันก็เดินมาหรือแบบมันเดินตามเจ้าของมันมาแล้วมันมีหมาเจ้าถิ่นยืนรออยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็จะมองหน้า มันก็เริ่มขู่อย่างนี้ใช่ไหมเหมือนกันเลยเว้ยตอนนั้นเว้ยผมกับเพื่อนขี่รถมาในซอยกะจะไปร้านเกมมั้งผ่านกับไอ้พวกเด็กเด็กต่างถิ่นครับผมมันมา2คนเหมือนกันแล้วจักรยานมันแม่งจักรยานโคตรใหญ่อะนึกถึงจักรยานนั้นอะจักรยานคนแก่ที่แบบมันจะแบบล้อใหญ่มากแล้วก็แฮนด์มันเป็นอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วผมขี่จักรยาน LA เว้ยLA สีทองเลยตอนนั้นแล้วเวลามองหน้ากันมันก็เขาเรียกว่าไงจะมีสัญญาณ มีปากเสียงเล็กน้อยขวดขวดขวดอะไรเงี้ยคือแบบแต่เราไม่พูดกันตอนที่อย่างนี้นะ คือระหว่างเนี้ยแม่งยังมองหน้ากันอยู่พอผ่านไปปุ๊บจะเริ่มมีคำพูดแล้วคือแม่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ต่อหน้าไม่พูดนะครับพอคราวนี้มีการทักทายกันแล้วใช่ป่ะพอทักทายกันเสร็จครับผมก็เริ่มจะมีแล้วครับผมมองเห็นแล้วว่ามันมีอาวุธนะมันมีอาวุธอยู่ตรงเขาเรียกว่าไงวะซี่จักรยานอะมันพกมีดมาด้วยเว้ยแล้วมันเป็นมีดอะไรรู้ป่ะทุกคนมันไม่ใช่มีดแบบสปาร์ต้ายาวนี่หรือแบบจะเป็นมีดดาบงี้นะมันพกมีดปอกมะม่วงอะมีดปอกมะม่วงแบบ เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูแล้วกันส่วนผมเนี่ยเมื่อก่อนนะครับถ้าเป็นอาวุธติดจักรยานเนี่ยผมจะพกสายเบรกจักรยานครับผู้ชายสมัยก่อนน่าจะเป็นคือเราจะเอาเบรกจักรยานออกแล้วก็จะเอาขวดมาทำเป็นเบรกทำเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์หรือจะเอารองเท้าแตะนันยางอ่ะ มาทำเป็นเบรกนั้นแม่งคือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร เอามาเข้าเรื่องคือมันมีอาวุธเป็นมีดปอกมะม่วงใช่ไหมผมก็มีอาวุธเป็นสายเบรกรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเว้ยที่ผมถอดออกนั่นแหละตอนนั้นนะครับมันก็หยุดรถหลังจากที่เราทักทายกันด้วยคำว่าขวดเราก็หยุดรถกันแล้วก็ไอ้นั่นมันก็เอามีดออกมาจากจักรยานมันนะแล้วมันก็วิ่งมาหาผมเว้ยแล้วเพื่อนผมมีคนไม่มีอาวุธนะแต่ผมก็เอาสายเบรกแล้วเว้ยกูก็แบบเอาสายเบรกออกจากจักรยานอะปึ๊บ แล้วกูก็วิ่ง เนี่ย ทุกคนรู้ป่ะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นครับไม่รู้ว่ามันกลัวผมหรือมันคิดว่าผมปัญญาอ่อนเกินแบบ เฮ้ยสายเบรกตัดคอกูแน่เลยว่ะหรือว่าแบบมีดกูสู้ไม่ได้มันก็เลยแบบวิ่งหนีผมครับมันวิ่งหนีผมเฉยเลยครับผมก็งงเหมือนกันครับว่ามันพกมีดมาแต่ผมพกสายเบรกมา มันทำไมคิดว่ามีดสู้สายเบรกไม่ได้หรือกูคนคิดหรืออะไรวะคือตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าผมแบบโอ้โหเฮ้ยอาวุธกูแม่งเด็ดว่ะมันน่าจะกลัวอาวุธผมแน่เลยทั้งที่อาวุธผมแม่งเป็นแค่สายเบรกสายหนึ่งอะย้อนกลับไปคิดผมก็ยังงงตัวเองเหมือนกันนะว่าไอ้เชี่ยวันนั้นจุดเริ่มต้นเป็นไปได้ไงวะสุดท้ายแล้วคือเราจะวิ่งไปตีกันแล้วก็เราจะได้ฟันกันจริงๆไหมอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายมันก็วิ่งหนีผมนะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหตอนนั้นแม่ง เอาเรื่องเลยอะกูแม่งเป็นเริ่มแล้วอะเจ้าถิ่นนะเว้ยกูอะไรเงี้ย ชนะแล้วทุกคนรู้ไหมครับหลังจากเหตุการณ์นั้นมานะครับผมกับไอ้นั่นอะที่มันเอา มีดมะม่วงมาจะวิ่งมาประชันหน้าผมอะกลายเป็นเพื่อนสนิทกันเฉยเลยเว้ยทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหลังจากนั้นอะเราไปเจอกันที่เหมือนจะเป็นแบบมันไปรู้จักกับเพื่อนผมในหมู่บ้านอีกคนนึงอะซึ่งผมก็รู้จักไอ้เพื่อนคนนี้ดีอยู่แล้วนะครับคราวนี้มันก็เลยได้ connection กันเว้ยแล้วก็เล่ากันถึงเรื่องไอ้วันนั้นอะไอ้ที่เฮ้ยวันนั้นกูเจอมึงพกมีดปอกมะม่วงมากูนี่พกสายเบรกเลยนะนี่นี่นี่พูดไปพูดมาก็กลายเป็นเรื่องขำกันเฉยนะครับแล้วก็สุดท้ายไปวิ่งว่าวด้วยกันนะครับผม ไปวิ่งว่าวด้วยกันกลางทุ่งนา กลายเป็นเพื่อนสนิทกันเฉยเลยนะครับและหลังจากนั้นผมก็ไปบ้านมันบ่อยมากนะครับแล้วทุกคนรู้ป่ะ ไอ้คนเนี้ยมันเป็นเพื่อนที่ต้องบอกว่าผมน่าจะคิดถึงมันที่สุดละในวัยเด็กนะครับผมในหมู่บ้านเพราะว่าค่อนข้างที่จะสนิทกันหลังจากนั้นมากๆคือถ้ามีโอกาสนะตอนนี้ก็ไม่รู้มันอยู่ไหนมันยังอยู่หมู่บ้านเก่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็ถ้ามีโอกาสจะได้เจอเพื่อนคนนี้อีกนะครับก็ในอนาคตก็หวังว่าจะได้เจอกัน ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะในวัยเด็กมากๆนะครับผมก็อาจจะเรียบเรียงไม่ค่อยดีนะวิดีโอแรกเพราะว่าผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแบบไม่มีสคริปต์เลยนะครับเป็นเรื่องที่อยู่ในหัวผมมานานแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ฟังอาจจะเป็นเรียกว่าไงว่าเรื่องมันอาจจะไม่ได้ smooth มากนะครับแต่ว่าคราวเรื่องมันเป็นประมาณนี้แล้วกันโอเคครับแล้วก็เพื่อนๆมีเขาเรียกว่าไงมุมมองสมัยเด็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาเล่าสู่กันฟังได้ในคอมเมนต์นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับที่ให้ผมมาเล่าเรื่องวีรกรรมหรือว่าเล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตผมอย่างนี้นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบเนี่ยก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นๆดูหรือว่าเพื่อนๆในสมัยเด็กดูว่ากูเคยมีวีรกรรมแบบนี้เหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแชร์กันได้นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมในการสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถที่จะกด subscribe ให้กันได้นะครับโอเควิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไรนะครับผมจะมาเล่าเรื่องอะไรอีกก็สามารถติดตามกันได้นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ